เฮ้ยไปฮารุ
ไป
อันนี้คือที่ไหนเนี่ยเป็นไกด์หน่อยดิเป็นไกด์
ไหนวะตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ยเชี่ยทำไมเราเดินกลางฝนเนี่ยน้อง
กดกดชิปวิ่งไวพี่กดชิปวิ่งไว
ได้เลยน้องพี่พี่มาแล้ว ฮารุ ใครไม่ทำงานวะเนี่ยเอกสารเต็มเลย
พี่ก็ไปเก็บตรงไอ้ช่องนั้นเด็ก
ตรงไหนตรงไหน ยี่สิบโอ้นี่ไง โอเคได้อุ้ย อะไรอ่ะ กด อุ้ย เฮ้ย ไอหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ ใครวะเนี่ยฉันมองว่าฉันนี่อ่า จะได้พักผ่อนอ้าวแล้วพี่ไปดูหนังดูหน้าเขาทำไมอ่ะ
<laughs>
เอ้า เฮ้ยเราขับเรือหรือขับรถเนี่ย ฮารุ
ขับขับไอ้รถพี่
ขับรถเหรอ
ตามแล้วพี่มันตามมาเร็วไปเร็ว
ไหนวะพี่ยังไม่เห็นผีสักตัวเลยวะ
ขับเรือนี่
เฮ้ย ไททัน
ตามมาแล้วพี่
โอ้ย ฮารุ เฮ้ย เอาพี่กำลังโดน เซตหย่ออยู่เมื่อกี้เอาอย่างน้อยแขนขาของฉันก็ยังเหมือนเดิม
อ่า
บางทีฉันอาจจะมองไปรอบๆเพื่อหาเจ้าของที่นี่
โอ้ อันนี้เล่นบ่อยแล้ว
โอ้โหเพื่อหาเจ้าของที่นี่ใครคือเจ้าของที่นี่เจ๊ เจ๊ตากเสื้อไว้ แล้วอยู่ไหนเนี่ยฮารุเอา
<laughs> ผมไม่ออกไปหรอกตัวนี้มันวิ่งไวเกิน
มาสิ เราเป็นพวกพ้องมาเรามาตกระกำเรามาติดเกาะเหี้ยอะไรเนี่ยเราต้องออกไปด้วยกัน
พี่นำหน้าไปก่อนวิ่งวิ่งไปด้วย
ได้ได้ พี่เองพี่เอง
ผมไปด้วย
ดีมากดูหลังให้พี่ด้วยนะฮารุนะ สวัสดีครับมีใครอยู่เปล่าทักทายก่อนทักทายก่อน
เออพี่ เดินไปพี่เดินไป
สวัสดีครับเฮ้ยเจ๊ แหมกินชาซะด้วยนะมีอะไรให้เก็บเปล่า
เออพี่
ว่าไง
ไปไหน
นี่ไง <laughs> สำรวจสำรวจก่อนเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวเปิดเพลงปลอบใจก่อนพี่ <laughs> เพลงหลอนเหรอเพลงแม่งหลอน
ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวสิ เฮ้ยเราย่อได้ด้วย มันมีมันเขียนว่าวันนี้อยากกินไก่ปิ้งไปเอาไก่ปิ้งให้เขากิน เฮ้ย ฮารุ ไม่ทำกระจกแตกนะนะ หวัดดีจ๊ะเอ๋ตัวเองอ่ะไม่มีฮารุอย่าไปกลัวมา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  ฮารุฮารุ ฮารุฮารุ ฮารุ ฮารุอยู่เปล่า
ผมตายแล้วพี่ ผมบอกแล้วมันมีผี
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ ผีเดินผ่านพี่ฮารุ
ทำไมพี่ไม่วิ่งไปอ่ะ
โอ้พี่ต้องไปพี่ต้องเก็บหนูไปเหรอ ชิบหายแล้ว
ใช่พี่พี่เก็บไปแต่พี่ห้ามตายนะพี่ตายพี่ต้องมาเอาห้องนี้อีก
เฮียเฮียอะไรวะอุ้ยตึกตักอุ้ยตึกตัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยาก เฮ้ยตึกตักฮารุพี่ตึกตักพี่แอบพี่แอบ ว้ายไอ้เหี้ยผ่านหน้าบ้านกูเลยสัตว์อีเจ๊ไอ้เหี้ยหนูบ้านมึงเยอะนะเวร อาจารย์เอ๋ตัวเองออกไปออกไปเออ อุ้ยอีเจ๊มันมาทักทายพี่ว่ะ ไม่ได้แอมกูหรอกฮะ เออฮัลโหล
ฟูมันมาแล้วพี่ฟูอ่ะ พี่ฟูมันมาแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ตามกูเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เวน
ดีฮารุ เฮ้ยมันมาแล้ว ไอ้ฮารุมึงพาเขามาทำไม
หายละ
ฮารุ มึงพาผีเข้ามาทำไมเนี่ย ว้าย เจ๊ไม่เห็นผมนะ ไอ้ฮารุไอ้เหี้ยตายต่อหน้าต่อตาพี่เลย เฮ้ยตึกตักตึกตักตึกตักแอบแอบเขาเหี้ยแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ดนตรีอย่างนี้ใช่เลยมันกำลังวิ่งจูบเรา โอ้โหโอ้โหลูกวิ่งจำเอาจำเอา ฮารุแอบเอ้าเอ้าฮารุ
มันมาแล้ว อุ๊ยพี่เตรียมนะพี่ถ้ามันวิ่งมานี่วิ่งผ่านหน้าปุ๊บผมวิ่งไปนู่นเลย
เดี๋ยวพี่เปิดไฟก่อนเฮ้ยมาแล้ว
อุ้ยมันมา อะไรวะ
พี่ต้องเอาหนูไปกดที่บ่อน้ำแล้วก็ไปตรง อ่าตรงระฆังโอ้ เฮ้ยบ่อน้ำไม่ต้องเอาหนูไปบ่อน้ำ
เห็นแล้ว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 
ไปไปไปหาลูกไป
พี่เตรียมนะพี่
ไปไปไป เฮ้ยตึกตักเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่วิ่งนำหน้าก่อนเลยเผื่อมันเอาพี่ก่อนผมจะได้วิ่งวิ่งไปใส่
พี่ไม่รู้ทางไปทางไหนออกไปเลี้ยวขวาเปล่า
มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เจ๊ หวงเหรอเลี้ยงหนูอ่ะหวงก็บอกฮัลโหล ไปไม่รอพี่เลย น้องเวน อีผีอีเวนเฮ้ย ยาวว้า อย่าอีเวนอีเจ๊ อืม ฮารุ พี่ได้ยินเสียงโซ่ เอ้ยมันอยู่ใกล้พี่ฮารุ
หืม
มันค้าง มันมาแล้ว มันร้อง ไอ้ผีเหี้ยไอ้เจ๊ไอ้สัตว์
พี่เต็มตัวนะพี่
ไป
วิ่งตามผมมานะ
เดี๋ยวนะพี่ขอเปิดไฟก่อน ไปฮารุไป เอ็นยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่เราจะเคี่ยวข่าวและถูกปอกข่าว ฮารุเจ๊มา เจ๊ฮารุเจ๊เจ๊แดกฮารุว่ะ
อีเวลงมาเด็ก
สวยเฮ้ยไอ้ ฮารุไอ้ <laughs> มาไม่สุดเสียงเลยน้องผม มาแล้วฮารุ เจ๊เจ๊โกรธอะไรผมปะเนี่ย ผมแค่มาทำความสะอาดนะฮะบ้านให้เนี่ยหนูมันสกปรกเจ๊ ฮารุไปไหน
พี่เตรียมนะพี่ วิ่งใส่เลย
ได้ได้ ไปฮารุ หยุดทัด โอ้ขนาดห้องเกิดมึงก็ยังจะมาฆ่ากูเนี่ย เฮ้ยห้องเกิดนะเนี่ยไอผีอีเวน มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ห้องพี่ มันอยู่ห้องพี่ มันตัดผมทรงมอฮอปมาด้วย
โอโมฮอป
<laughs> เจ๊เจ๊ไปตัดผมร้านไหนอะเจ๊ เฮ้ย พี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่
วิ่งไปโน่นพี่วิ่งไปโน่นเนี่ยผม
ได้ได้ได้ให้ผีมันตามพี่ไปใช่ไหม
เครื่องหมายไปอะ ใช่พี่
ได้ได้เดี๋ยวพี่รอให้
เอานะ
มานี่เจ๊ เจ๊ มาเป็นเมียผมเถอะมาแล้วฮารุเตรียมตัว เอาอีเจ๊อีเวนเนี่ย
โอเคพี่
มานี่เจ๊ เจ๊ เจ๊ ไอ้เหี้ยสงสัยเจ๊แม่งไม่ชอบพี่ว่ะเจ๊หนีไปเลยเออ เจ๊มาแล้วเจ๊มาหาพี่ พี่วิ่งพี่วิ่งอยู่พี่จุ๊กพี่จุ๊ก อีเจ๊อีผีอีสลัด เจ๊ตามพี่เจ๊ตามพี่ ฮารุ จัดการฮารุแทงสวน
ไปแล้วพี่สวนแล้วพี่
ดีมาก นี่ไงทีมเวิร์กฮ่าอีเจ๊ไม่ได้แอมผมหรอกขาอ่อนผมเจ๊ก็ไม่เห็นบอกแค่นี้ นี่ป่ะทางออกนี่ป่ะ
ทางออกทางนี้เปล่าวะ
นี่ไง นับถอยหลังสามสิบวิคืออะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ หลังบ้านเหรอเฮ้ยใช่ว่ะ
นี่ไงทางออกใช่ไหม ไม่มี นับถอยหลังยี่สิบวิ
จบแล้ว
อ๋อเย้